วัด
ยายสวยเป็นจั่งใดหายหน้าหายตาไปโดน โอ้ยบ่ได้ทักทาย เอฟ ซีเลย
ได้ยังผิด
จ้าจ้าจ้าว่างกันนะจ้า
มากันนี่แม่เอามาแค่แต่เพิ่นยาย
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
กิน
มักหยังเนี่ย
เพิ่นเพิ่นว่าหมักอันหยังเหรอปลาแข้งขมมาจีเพิ่นฝาก
นี่ที่บักแข้งขมน่ะ
เพิ่นฝากมาว่านโอ้เมื่อก่อน้นี่
โอ มันสิหน่วยน้อยกว่าอัน
ใส่เป็นจังไหน
บักแข้งอันอันนี้เนาะ
มาเพิ่นเอามาต้มปลาต้มหยังแม่นผิด
เจียนเจียนขม
แม่นบ่ แข้งมาแข้ง
มาแข้งขม
อืมมาแข้งขมแล้วเพิ่นฝากมา
อ่ะ มาแข้งขม
โอ
เพิ่นกินกับลาบกับอันป่น
้
จักเดี๋ยวจังว่าชาวแตนว่ามืออื่นจังเอาไปว่าซั่น
อีหยังนี่ล่ะมาแข้งขม อ่ะเอาค่ะเอาแม่ยายถือไว้เพิ่นสิใส่เดี๋ยวข่อยจะหาถุงมาให้
นี่ละจังว่า
เออเดี๋ยวจะหากระจาดมาใส่ไว้หรอก
เอามาเพิ่นเฮ็ดหยังกินซั่นดอก
เอาไปกินกับหยังเนี่ย เอาไปกินกับหยัง
จักแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่ามันสิกับลาบกับใส่หยังแล้วแล้วแต่เพิ่นแล้ว
โอ้ กินดิบๆจั่งซี้
จ้ะเพิ่นนั้นฝากมา
อันนั้น ใส่ใส่อันนั้นใส่แกงคือบักแข้งหน่วยใหญ่ได้บ่ <laughs>
จักแล้วจ้าก็แม่ใหญ่แต่แล้วก็บ่ไปเฮ็ดกิน
พอดีล่ะมื้อนี้คันเจ้าสิลงวัด
สิแม่นหั่นแหละ
ออกมาเล่นอยู่วัดบ่
บ่อา
<laughs>
เอามาแต่เพิ่นฝากมา
มื้อนี้สิมาวัดอยู่บ่ เขาสิมากางเต็นท์จับปลามาอยู่บ่
จ้ะ
ได้ยินบ่เนี่ย
ได้ยินอยู่กันบ่ชัดปานใด
ได้ยินอยู่บ่ เอาไปใส่เป็นไปใส่บาตรก่อน
จ้ะ
ไป มื้อนี้ยายสวยมาแต่เช้า
ใส่ก้อน
เออมาแต่เช้าซุมื้อล่ะ
เรามาแล้ว นั่นมาตั้งวันที่ฝากให้เจ้าไปขายเอา
อืม มื้อนี้มีโอกาสพอดีมื้อเช้านี้ประชาสัมพันธ์งานบุญผะเหวด ก็เลยมานั่ง อันนั้นเฮ็ดตุง ยายสวยก็มาพอดี
มื้อวานบ่ได้มามื้อวานนี่
ไปไสมื้อวานเนี่ย
เขามีแต่ข้าวเย็นมื้อวาน
อ๋อ <laughs>
มีแต่ข้าวเย็นเอาจังไดล่ะว่าซั่นดอก
อืม นี่มาฮอดก็มาใส่บาตรยามมื้อเช้า จังหันเช้าอยู่วัดซุมื้อนะ บางมื้อคันติดงานก็บ่ได้มา
ภารกิจผู้เฒ่า
<laughs> อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตนะ วิถีชาวบ้านนะครับ เช้ามาได้ยินเสียงพระเพิ่นทังระฆังนะ ก็เตรียมตนเตรียมตัวออกมาตักบาตรเช้าจังหันเช้าอยู่วัดนะ เป็นวิถีชีวิตเป็นปกตินะของชาวอีสานบ้านเรานะ อันนี้ก็เป็นวิถีบ้านโนนสะแบงนะ ยายสวยก็ออกมาวัดอยู่บ่ขาดนะ
เดี๋ยวเอามาที่กันสิถวายให้เขา
อันนี้ก็สิเป็นผ้ากะยองข้าวพระพุทธ อันนี้เป็นข้าวพระพุทธนะ เสร็จแล้วก็มาใส่ข้าวพระสงฆ์นะ ใส่บาตร
ถวาย
นี่
แห้งแห้ง
ถ่ายบรรยากาศให้ อ่า ญาติโยมผู้อยู่ทางอื่นทางไกลได้เห็นได้ อ่า หายคิดฮอดคิดถึง อ่า หลายคนก็ถามหาอยากเห็นยายสวยก็มื้อนี้มีโอกาสถ่ายให้เบิ่ง
จังว่า พระอาจารย์กาฬสินธุ์เพิ่นก็ชิมเบิ่งนี่ล่ะ
อืม
อันเป็นจังไดอันหวานที่สูงว่าซั่นน่ะ
เออ
มันบ่แม่นน้ำตาลนี่ล่ะยาย <laughs> ก็ปรุงมาแล้ว
อิหยัง
พระอาจารย์กาฬสินธุ์เพิ่นมา เพิ่นมาหลายเที่ยแล้วล่ะ
ว่าผมแน่บ่แข้งผมอ่ะ
เออเพิ่นมาเพิ่น
บักแข้งบ่
มานั่น
เว้าว่าฟังกัน
<laughs> เอาไปไปนั่งพู้น
มานั่งน้ำสองเขาน้ำกันไป สองเจ้านี่ว่าท่านใส่บาตรเยอะ
อันนี้พี่กับน้องบ่
บ่อันนั้นไป บ่อันใส่หูมาติหูบ่มีทานติคือบ่ได้ยินเพิ่นเว้า
<laughs>
คือบ่ได้ยินเพิ่นเว้าโอ๊ย คันมันบ่มีทานก็เอาใส่ไม้แน
อันนี้ยายสวยกับยายสาย
่
อืม ได้ยินดีบ่ โอ้ ไปได้กะต่ามาแต่ไสคืองามแท้เนี่ย ไปได้มาแต่ไสคืองามแท้ กะต่าไปได้มาแต่ไส
โอ้ยจักละ
เอ้า
แต่ตาแม่ยก
หมอลำเพิ่น
โอ้โห
ซื้อมากก็สิจังไดรุ่นแล้ว
โอ้เอฟ ซี ซื้อมาให้บ่
แม่
โอ้
เพิ่นซื้อมาให้ หน่วยขาวจังเอิ้นจังมือ
ยังฮอดเอฟ ซี ซื้อให้
ขึ้นเฮียนนายตาบ่ทันแปลวมาอยู่สิแปลวมาอยู่
เอามาเอามาให้จักหน่วยแน่ เอามาให้จักหน่วยแน่หน่วยงามๆ
โอ้ยมันก็บ่มีมีเท่านั้นล่ะ มันก็กะตาเก่า
วางได้
<laughs>
ก็ว่าไม่เก่าเจ้าแต่ว่ามันงาม
งามก็มีหน่วยนี้กับหน่วยขาวนั่นล่ะ
เพี่ย เดี๋ยวเอามาวัด
กับหน่วยน้อยสานจังซี่
อ่า
ยายแตนเราซื้อ
อืม
แต่เราซื้อเนาะ
ถือกะติ
คำว่าซื้อซื้อเฮาก็สิเรียกเอาจ้ะแม่นบ่คัน
ปีนี้ได้กันใดก็ยายสวยนั่น ได้เป็นเจ้าภาพกันใด
จัง
ได้กันใด
จับได้กันใดกันเทศนะ
ได้กันเทศกันใด
เออ
กันจกกันได้กันใด
กุมารแม่นบ่
โอ้ ได้กันกุมาร <laughs> ปีนี้ยายสวยได้เป็นเจ้าภาพกันกุมารเด้อพี่น้อง
กุมารท่านสมรตัว
เออ ยายสวยได้เป็นเจ้าภาพ ยายสายเด้บัดนี้
นี่สายสิจัง
ฉลอง
โอ้ได้กันสลองกัน ปิดท้ายเลยตัวนี้กันสลอง
กันฉลอง
อ่า ยายสวยได้กันกุมาร อันผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเด้อ แจ้งความประสงค์มาได้ อัน อันถ้าเขามาทางข้อความก็ได้ก็ประกาศประชาสัมพันธ์อนุโมทนาอยู่ซุมื้อซุมื้อ
จัก จักเพิ่นสิมายามใดจักสิชอดยามใดที่ป่าที่ใส่อยู่ในทุกพุ่นละวะบอก
<laughs> อืม พร้อมก็ออกมาโลด ออกมาโลด
แจ้งจะว่าความที่แจ้งมาก
ออกมาฟังเทศน์อยู่วัดพี้ละ
แจ้งมากพร้อม
ออกมาฟังเทศน์อยู่วัดพี้ละ
มากินข้าววัด มาฟังเทศน์อยู่วัดมากินข้าววัดว่าท่านกับไพ่มานะ
เอาบอกบอกพี่น้องเพิ่นอั่นมามาร่วมบุญวัดเฮาแหน่มื้อใดบุญผะเหวดนั่น
บอกอยู่หำสิบ่บอกหลายจัง
คุณน่ะเพิ่นบอก
อันนี้บอกบอกเพิ่นแหน่นี่บุญผะเหวดบ้านเฮามื้อใด
บอกอยู่ในกล้อง
โอ้ยจักสิบอกให้
บอกว่าเพิ่นมาเอาบุญพี่น้อง วันที่ยี่สิบห้า
บอกเพิ่นมาเอาบุญนี่แหล้ว ถ้า พระอาจารย์มื้อนั้นก็ว่าสิเว้าให้เพิ่นฟังอยู่ก็เลยบ่บอกเพิ่น
จังซั่นแล้ว
ย้านนั่น
เอาบอกพี่บอกน้องทางบ้านเร็ว
โอ้ยบ่บอกเพิ่นย้านเพิ่นว่าให้
อันนี้เว้าเลย
ย้านไทบ้านย้านไทไทบ้านว่าให้เห็นสิมนต์เพิ่นมาก็ได้ เพิ่น บ่แม่นบุญพร้อมกันบ่คือว่ายี่สิบห้าพร้อมกัน
อืมยี่สิบห้านี่เป็นมื้อโฮมมื้อแห่
บอกเออ
เอ่อยี่สิบห้านี่สิมีแห่อุปคุต แห่ผ้าผะเหวด นะยามยามมื้อแลงก็มีรำวงชาวบ้านเนี่ยผู้ใดเออยายสวยก็มาเป็นสาวรำวงเด้
ยามมื้อแลง เอ้ยเป็นบ่ย้านเลยลำวงนี่ สมัยตะกี้ก็เป็นอีหลีนั่นล่ะ
โอ้แต่กี้เป็นสาวรำวงติ
จ้า
โอ้ ผู้ใดหัดให้
บ่มีผู้หัดแล้วแต่ว่ามีอัน ดนตรีมีหยังก็ขึ้นรวดแล้วใจไหม
โอ้ <laughs> อยู่ในใจนี่ว่าติ
น้านาง
<laughs>
ก็สิมามันเคยนางนี่ตัว
อืม วันที่ยี่สิบห้า
ใจขึ้น เดี๋ยวเบิ่งสิเว้าให้ฟัง
เออเออว่าเบิ่ง
พี่กายนี่ไปอัน หยังล่ะสาวๆไปแจกข้าวไผผู้ใดบวชปั้นน้องหญ้าแม่บ้านเพิ่นให้ถึง เขาเจ้าจ้างกองยาวมาหมื่นหนึ่ง ม่วนนะท่าจันว่าสิอดเอาบ่
อืม
อดบ่ได้หมู่ไปนำกันก็ เอานำกันละเว้ยฟ้อนพึบๆนำกันละเว้ยกองเขาเจ้า
<laughs> ว่าสิบ่ฟ้อนว่าติ
จ้ะ
ได้ยินแล้วมันอดบ่ได้
ว่าว่าอั่น เอา คิดว่าซั่นเขาเจ้าจ้างมาหลายปานใดกองมันเฮาคือกองมัน กองเพิ่นเอามาแต่ไสดูว่าซั่นเพิ่นอั่น จ้างมาหมื่นหนึ่งพะนะ
อืม
มาจ้างมาหมื่นหนึ่ง มาแห่อ้อมบ้านนี่ล่ะมาแห่ แม่มึงผัดหมู่ไปนำกันกับฟ้อนนำกันไปเบิดเอากูบ่อายดอกเด้อว่าซั่น
มักม่วนเนาะ
มักม่วน
<laughs> เออ เออ ผู้ใดอยากฟ้อนมื้อนั้นก็ยี่สิบห้ามาฟ้อนแห่กลองยาว ยี่สิบหกก็มีอีกมื้อเทศน์นั่น
จ้า
มื้อเทศน์ มาฟังเทศน์เด้ปีนี้ ยี่สิบหก อันยามมื้อเช้านี่สิอันนั้นบายศรีสู่ขวัญพระอาจารย์วันเกิด ยี่สิบหกนั่น
ยี่สิบหก
เออ วันเกิดพระอาจารย์ เออก็สิ เริ่มตั้งแต่พี้ล่ะเก้าโมงเช้าพี้ล่ะยามยามมื้อเช้าก็มาตักบาตรจังหันปกตินี่ล่ะบัดนี้สวยๆแหน่ประมาณเก้าโมงเช้าก็สิเริ่ม
มานี่ละวะติ จ้ะ
บัดยามบ่ายเราฟังเทศน์บัดนี้ เออ ปีนี้พิเศษเด้ เคยฟังบ่เทศน์ห้าธรรมาสน์นั่น
จ้า
<laughs>
แห่งเรื่องเป็นนี่ก็สิถามหมู่นี่แล้วถามหมู่นี่แล้วหมู่ยายใจ
เออปีนี้ปีนี้มีห้าธรรมาสน์
จ้า
เออเทศน์พร้อมกันเลยห้ารูป <laughs> สิฟังออกบ่
ฟังบ่ออกแล้วจักสิเสียงไหนแน่
<laughs> จักสิฟังออกบ่ว่า
เทศพร้อมกัน
<laughs> เออ ยี่สิบหกนี่มีเทศน์
ยี่สิบ
ห้าธรรมาสน์ บัดนี้ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพกัณฑ์หลอนก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันมา มีรถแห่ให้พร้อม เป็นรอบเป็นรอบ
กันร้อน จักรู้จะว่าอันความอันมื้อนี้มาย้านมันลืม <laughs> ย้านเพิ่นลืม
อืม เออ นี่ล่ะ อั่น เชิญชวนพี่เชิญชวนน้องเพิ่นมาร่วมบุญบ้านเราแหน่ เอาเชิญชวนแหน่ มาเอาบุญบ้าน บ้านโนนสะแบง
ก็สิมาพร้อมกันตัว
เออ บอกเพิ่นแหน่ผู้เพิ่นอยู่ทางไกลเพิ่นบ่รู้
จ้า
บ่ได้ยินดอก
<laughs> วันนี้
เสียอันนี้บ่ดี
เออ
ท่านเบิดท่านอ่อน
ได้ก็สิมาพร้อมกันเฮ็ดพร้อมกัน
อืม
สีเข้มไม่มีสีนี้ได้ไหม หรือให้ให้ทำ
ฟังเสียงออกมาจาก ในบ้าน เป็นจังไดพระนายขุนมาสั่นกินข้าวแล้วเจ้ามาว่าซั่นเนาะ
เจ้าละ
โอ้ยก็บ่ได้ติดถุงมา
เพิ่นให้จกสลากเจ้าสิจกอีกกันหนึ่งบ่
ก็สิ
จกอีกบ่
เออ
จกสลากอีกบ่
จกอีก จกอีกกันหนึ่งบ่
เป็นหลายๆกันก็ได้ตั่ว กัณฑ์เทศน์น่ะ
มันบ่หมด
<laughs> จับ อันนั้น จับเพื่อ อั่น เอฟ ซี บ่ เอฟ ซี ยายสวยเอาจักกัณฑ์บ่ถามเพิ่นเบิ่ง เป็นเจ้าภาพ
เอากันเดียวเท่านั้นล่ะเนาะ
เออเอา
บ่ได้กันเดียว
บอก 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 เอฟ ซี อั่น แม่แตนยายสวยเป็นเจ้าภาพจักกัณฑ์แหน่เด้อเฮ็ดต้นกัณฑ์หลอนมาวันที่ยี่สิบหกก็ได้
จ้าจ้า จ้า
เออ
บ่ได้ยินบ่จัก
<laughs> เอาฝากไว้เด้อบุญ อันนั้นพระเวทเทศมหาชาติวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบง บ้านหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมีนาคม ยี่สิบห้าสิเป็นมื้อโฮมนะมื้อแห่อุปคุตเชิญอุปคุตแล้วก็แห่ผ้าพระเวทนะแห่เวลา บ่ายสามโมงแลงนะบ่ายสามโมงแลงเป็นต้นไป บัดนี้พอแต่แห่แล้วก็สิมี การเจริญพระพุทธมนต์หลังจากเจริญพระพุทธมนต์แล้ว จั่งสิมีรำวง รำวงก็สิเล่นไปเบิดมื้อเบิดคืนพู้นล่ะจนฮอดตีสามตีสี่เราแห่เข้าพันก้อน เอ่อตีสามตีสี่เราออกมาแห่เข้าพันก้อน
โอ้ยแห่เขาพันก่อนบ่ได้มาเด้อ
เออ แห่เข้าพันก้อนแล้วก็สิเป็นเทศน์สังกาส
จ้า
นะเทศน์สังกาสก็คือเทศน์บอกศักราชนะประมาณตีห้าเทศน์แล้วเราก็มาจังหันเช้าพอดี เออจังหันเช้าพอดี นะเสร็จแล้วสวยมาเราก็สิได้ นั่นนั่นเฮ็ดพิธีทักษิณาเฮ็ดบุญให้อดีตเจ้าอาวาสแล้วก็ บายศรีสู่ขวัญ นะ อ่า มงคลอายุเจ้าอาวาสนะ แล้วก็ยามอันนั้นเพลก็ได้ถวายภัตตาหารเพลพระนะ เสร็จแล้วอันนั้นช่วงบ่ายก็สิเป็นเทศน์พระเวสห้าธรรมาสน์นะ ผู้ใดมีต้นกันร้อนก็แห่ออกมาเป็นรอบเป็นรอบออกมานะ เอายายสวยเอาไว้ส่ำนี้เนาะ
จ้า
อ่า
เกี่ยวกันตัว
เออมันสิออกมาดอกโอภาสมันต้องออกมาแล้วมื้อนี้โอภาสว่างไหนต้องออก